มาเริ่มแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอาปากกาหน่อย
แป๊บนึงอีก
พอแล้วก็
โอเคพอละ
เทสใส่ของเราเหรอ
ใส่
หลอดไหนอะหลอดใหญ่
จ่ายเป็นคลิปนะคลิปวิดีโอนะ เอาเลยเพื่อนพูดเลย
ไอ้นั่นน่ะ
นี่นะครับ
หน่
อันนี้ใส่แล้วครับอันนี้ใส่แล้วครับบางพูดด้วย
ครับใส่ CaCl3
ต่อไปนะครับก็จะเริ่มถึงการตวงของ
จิงโจ้
Na อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
โซเดียมคาร์บอเนต
โอเคนะครับโซเดียมคาร์บอเนตนะครับตอนนี้เราจะตวงโซเดียมคาร์บอเนตลงเข้าไป
ได้อยู่
โดยใช้ปริมาณ2 ml
อ๋อ
2 ml ทุกอันไหม
ไม่เป็นไรตัดได้ตัดได้ตัด
2 ml ทุกอันไหม
ตอนนี้เรากำลังตวงโซเดียมคาร์บอเนต 2 ml นะครับ
อันนี้ได้แล้ว ใส่ ได้แล้ว
เมื่อเราตวงได้เสร็จเนี่ยเราก็จะใส่ในหลอดทดลองที่เราเตรียมมาที่เราได้ label ไว้ก็คือ นั่นแหละตามนั้นเลยตามจริงเลยนะครับ
โอเค ถือไว้ถือไว้
เสร็จ
นี่ครับแล้วก็
อันนี้ใส่ไหนชี้ดูให้แต่นี้
เราก็จะได้เห็นแล้วว่ามีอะไรบ้างที่เราเตรียมก็คืออย่างแรกก็คือแคลเซียมคลอไรด์ปริมาณ2 ml แล้วก็โซเดียมคาร์บอเนต2 ml นะครับแล้วเราก็จะไปนั่งที่โต๊ะทดลองกันนะครับ
แคลเซียมคลอไรด์แคลเซียมคลอไรด์
แคลเซียมคลอไรด์
แคลเซียมโซเดียมคลอไรด์มันเกลือ เราลืมตั้งบีกเกอร์ปะ
ใช่อันนี้ก็คืออุปกรณ์รวม 160.90ก็คืออันนี้คือแบบ ถ้วยเปล่าแบบไม่มีสาร แล้วก็แบบมีสารเหลือล้น แบบมีสารเหลือนี้ เห็นปะ
อันนี้มีสารใช่ไหม
ใช่ โอเค Ca ใส่ Na ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวกูปิดจุกให้
ฮะ ครูครับปิดจุกไหมครับ
โอ้ครับ
ครูครับ
ปิดจุก
ครูใส่แล้วปิดจุกไหมครับ
ได้
ปิดก็ได้
แต่ตอนแรกอะตอนช่างปิดจุกเปล่า
เปล่าไม่ได้
ไม่ปิด
เปล่าก็ไม่ต้องปิดอันนี้การทดลองแรกใช่ไหมไม่ต้องปิดก็ได้ไม่ต้องปิด
โอเค ครับ แล้วนะนี่
อันนี้ครับจากนี้เราก็จะเทเริ่มเทแคลเซียมคาร์บอเนตลงโซเดียมคาร์บอเนตนะครับ ลงไปแล้วลงไปแล้วเทผสมรวมกันแล้ว
ขอ
เกิดอะไรขึ้นสังเกตด้วยนะ
เฮ้ยน้ำคำอีกแล้ว
ตอนนี้ก็กลายเป็นน้ำสีขาวแล้วนะครับ
มองเห็นนะครับ
น้ำสีขาวจริงๆอะลองดูอะลองไล่น้ำดูอะว่ามันเห็นเป็นแบบผงๆไหม เห็นเป็นผงๆไหม
ตอนนี้เราก็เห็นเป็นสีน้ำขาวนะครับน้ำเอ้ยไม่เป็นสีขาว
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมลองไล่เห็นผงๆไหม
แล้วก็มีผงนิดหน่อยนะครับ
ผงนี่คืออะไร
นี่คือแคลเซียมเลือกเลย
แคลเซียมคาร์บอเนต ใช่ไหมครับ
ได้แล้ว
ใน 0.2 นี่แค่นี้เองเหรอ
อ่ะยังไม่ต้องชื่อสารก็ได้เราเรียกว่าตะอะไร
ใช่ปะ
ตะกอนตะกอน
เออโอเค
ครับ
อ๋อ
เรียกว่าตะกอนเนาะแต่ว่าเป็นตะกอนของสารอะไรเดี๋ยวเรา
ตะกอน
แคลเซียม
แคลเซียม
ค่อยมาดูก็ได้
คาร์บอเนต
โอเคครับครูผมยอมก็ได้เอาไปชั่งเอาไปชั่ง ตามมา
เอ้ยต้องใส่อันนี้ด้วย ใส่ถ้วยนี้ด้วย
น้ำคำ
ใส่อันนี้ด้วย
แล้วก็ค่อยใส่กันก็คือ
ใส่ได้เหรอ
ใช่
เอาหลอดไปแทนหนึ่งอัน
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่จะทำอะไร
ใช้แคลเซียม
เทียอยู่ไหนวะ
ก่อนนะ
เร็วมามามา เฮ้ยเท่าเดิมอ่ะหายไปศูนย์จุด
กดทรงมวลไง
เฮ้ยเท่าเดิมเลยเฮ้ยเอาอ่ะ
เทน้ำหลังจากที
กดทรงมวลไง เท่าเดิมเลยอะครับ
่ผสมไปแล้วผสมแล้วเกิดปฏิกิริยาแล้วก็
เท่าเดิม
เท่าเดิมก็คือ
จุดสามศูนย์
171.30 กรัมนะครับ
ครับตามนั้น let's go จบการทดลองหนึ่งครับ